ฟันฉันบริสุทธิ์ดังหิมะโปรย เตรียมตัวเลย เดี๋ยวฉันจะโชว์ อ้าวไงคะ คุณมาเจอฉันทำงานอดิเรกพอดี ฉันชื่อเบียงก้า ฉันคือเจ้าหญิงเงือกยุคปัจจุบันค่ะ ทีนี้ฟังทางนี้ คุณพร้อมฟังเรื่องสร้างแรงบันดาลใจของฉันไหม แต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์วิดีโอนี้นะ คนจะได้เห็นกันเยอะๆ ฉันชอบการร้องเพลงมาโดยตลอด แต่ไม่เคยฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องเลย เพราะว่าครอบครัวฉันมีเงินไม่มากพอจะจ้างครูสอนร้องเพลง หรือโปรดิวเซอร์มาให้ฉัน เอาจริงๆนะ พวกเราหนี้ท่วมหัวแล้วก็แทบชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว ขอโทษนะเบียงก้า แต่เดือนนี้เราก็ซื้อชุดใหม่ให้ลูกไม่ได้อีกแล้วอะไม่เป็นไรค่ะพ่อ ชีวิตยังมีเรื่องสำคัญกว่าเสื้อผ้าทันสมัยอีกนะ ฉันไม่กังวลที่ตัวเองจนหรอกค่ะ นอกจากนั้นฉันเคยแต่งเพลงแล้วก็ดนตรีขึ้นมาเองค่ะ จากนั้นก็อัดแล้วก็นั่งฟังในแล็ปท็อปเก่าๆที่มี ฉันไม่คิดว่าตัวเองเก่งกาจอะไรหรอกนะ ก็แค่สนุกกับงานอดิเรกนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเด็กใหม่ชื่อฟิลิกซ์ย้ายมาโรงเรียนเรา เขาเตะตาฉันทันทีที่เดินเข้ามาในห้องเรียน เขานั่งอยู่ข้างหลัง และกำลังอ่านนิยายเรื่องทไวไลท์ติดลมอยู่เลยอะ บังเอิญจังเลยค่ะ นี่นิยายรักเรื่องโปรดของฉันเลยนะ อีกอย่างฟิลิกซ์ก็หล่อมากๆ ฉันเนี่ยเข่าอ่อนเลย ฉันกำลังจะเข้าหาเขาแล้วก็ไปแนะนำตัว เพื่อนร่วมห้องคนอื่นก็ชิงตัดหน้าซะก่อน พวกนั้นไปล้อมฟิลิกซ์แล้วก็เริ่มจีบแบบออกตัวแรง อย่างกับเขาเป็นผู้ชายคนสุดท้ายบนโลกเนี่ย เบียงก้า ถ้าอยากจีบเด็กใหม่ก็ไปต่อแถวนะยะ แต่ว่าอย่าเสียเวลาเปล่าเลยนะ ไม่มีทางที่มหาเศรษฐีเขาจะหลงรักเธอหรอก ฮะ มหาเศรษฐีอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ปรากฏว่าฟิลิกซ์มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยมากๆ เขาขับรถหรูแล้วก็อยู่ในคฤหาสน์หลังโตด้วย ตอนนี้ก็ชัดแล้วว่าทำไมสาวๆถึงหลงใหลเขานัก แต่ไม่เห็นแฟร์เลย ฉันชอบฟิลิกซ์ตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าเขารวยอีกนะ ทุกคนสิที่สนใจเพราะว่าเงินถุงของเขาน่ะ ฉันก็เลยตัดสินใจจะสู้เพื่อให้เขามองมา แล้วฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ ฉันคิดว่ามหาเศรษฐีอย่างเขาคงไม่อยากคบกับคนที่แต่งตัวเน่าเหมือนกับชีสแบบนี้หรอกนะ ฉันมั่นใจมากเลย อืม ฉันต้องเปลี่ยนลุคหน่อยแล้วล่ะ ฉันรู้ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วต้องชนะใจเขาได้อย่างแน่นอน พ่อแม่ฉันช่วยเรื่องเงินไม่ได้ เพราะว่าพวกท่านกำลังเก็บเงินเพื่อใช้หนี้ครอบครัว เพราะอย่างนั้นฉันก็ต้องหาเงินเอาเอง แต่ว่าฉันจะทำอะไรได้ อืม ใช่เลย ร้องเพลงยังไงล่ะ ฉันก็เลยกลายเป็นนักดนตรีข้างถนน มีคนผ่านไปมาให้เงินมาบ้าง เฮ้ย พอตกเย็น ฉันก็เหนื่อยแล้วก็เสียงแทบหายไปหมดเลยอะแต่ที่แย่หนักก็คือวันนั้นฉันได้เงินมาแค่ห้าเหรียญ ลูกอมมิ้นท์แล้วก็กระดุมสองเม็ดเอง โห กว่าจะหาเงินได้มากพอคงต้องใช้เวลานานเลย แต่ฉันไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆหรอก วันถัดมาฉันไปแสดงที่สวนสาธารณะหลังเลิกเรียนอีก อากาศแย่มากเลย และแทบไม่มีคนผ่านไปมาด้วย แต่แล้วเด็กสาวคนนึงก็หยุดดูฉันแล้วก็เริ่มปรบมือให้ เพลงเพราะจังเลยนะ ฉันเกือบร้องไห้แล้วเนี่ย แต่ไม่อยากทำเมคอัพหลุดนะ <laughs> ฉันไคลี่นะ อากาศยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ไคลี่ช่วยฉันเก็บเงินที่หามาได้ ตอนมันเกือบจะโดนลมพัดปลิวไปด้วยละค่ะ จากนั้นเธอก็แนะนำให้เรารอฝนหยุดตกในคาเฟ่กัน ระหว่างเราดื่มลาเต้คาราเมลในสตาร์บัคส์เราก็คุยกัน และไคลี่ก็บอกว่าบางทีเธอก็แสดงข้างถนนเหมือนกันน่ะ ฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธอนะ แต่รู้ว่าทำเลไหนเด็ดๆนะ ฉันพาไปดูได้ ได้ก็เยี่ยมเลย เมื่อฝนหยุดตก เธอก็พาฉันไปที่จัตุรัส ซึ่งฉันสามารถหาเงินงามๆได้จากการแสดงของฉัน จากวันนั้นมาไคลี่กับฉันก็เป็นเพื่อนสนิทกันเลย วันหนึ่งเรากำลังเม้าท์มอยกันที่บ้านฉัน แล้วก็บอกเธอว่าฉันเก็บตังค์ซื้อเสื้อผ้าเพื่อมัดใจผู้ชายอยู่ จากนั้นฉันก็เปิดแล็ปท็อปและให้เธอฟังเพลงที่ฉันแต่งให้เธอ เพื่อนน่ารักเช่นเธอ จะหาเจออีกที่ไหน ว้าว เสียงเธอสุดยอดเลยนะ ฉันว่าเดี๋ยวเธอต้องดังแน่นอนเลย เธอครุ่นคิดไปแล้วก็บอกว่าเธอมีเพื่อนที่มีเส้นสาย ซึ่งช่วยฉันเรื่องสายงานได้ ถ้าทำให้เขาประทับใจเนี่ย อืม ฉันไม่ค่อยเชื่อในปาฏิหาริย์สักเท่าไหร่ แต่ฉันก็ยังเอาเพลงที่อัดให้ไคลี่ ให้เธอเอาไปให้เพื่อนต่อ ไม่กี่วันถัดมา เพื่อนคนนั้นโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่าคุณลองก็ติดต่อมา แล้วแนะนำให้ฉันแวะที่สตูดิโอของเขา เขาจะได้ฟังฉันร้องเพลงสดๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อดวงตัวเองเลยละค่ะ ไคลี่ช่วยฉันครั้งใหญ่เลย ฉันประหม่ามากตอนร้องในสตูดิโอ จนฉันเสียงสั่นเลยล่ะ แต่คุณลองก็ไม่สังเกตอะไรเลยแล้วก็ปลื้มมากๆด้วย เธอเนี่ยของจริงเลยเบียงก้า ตอนนี้ฉันพร้อมเซ็นสัญญากับเธอได้เดี๋ยวนี้เลยนะ แต่ว่าฉันมีเงื่อนไขหนึ่ง เราจะอัดเสียงเธอ แล้วนักร้องคนอื่นก็จะมาแสดงแทน ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆ เธอเป็นคนร้องน่ะ คุณลองเอาสัญญาให้ฉันดู และฉันก็เกือบเป็นลมไป เขาเสนอเงินให้ฉันจำนวนมากเลย มากพอให้ครอบครัวฉันอยู่ได้ตั้งปีหนึ่งเลยนะ แน่นอนว่าฉันตกลงรับเงื่อนไขนี้ นี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ พ่อแม่ฉันดีใจมากๆ ไม่นานฉันก็ได้เริ่มงาน การอัดเพลงของตัวเองในสตูดิโอมืออาชีพเนี่ยสุดยอดเลย แต่รู้ไหมว่าอะไรที่ยอดกว่า ใช่เลย ได้ค่าจ้างยังไงล่ะคะ แน่นอนว่ามันเศร้าที่ฉันบอกใครไม่ได้ว่าฉันเป็นนักร้อง เพราะว่าเงื่อนไขพิเศษในสัญญา แต่ว่าฉันก็เอาความลับไปบอกกับเพื่อน เพราะยังไงมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเธอ ไคลี่ยินดีกับฉันด้วย พ่อแม่ฉันใช้หนี้จนหมดได้ เพราะว่าเงินที่ฉันหามา เงินยังมีเหลืออยู่บ้าง ฉันก็เลยเอาไปตัดผมสวยๆ ซื้อชุดแพงๆ แล้วก็มือถือใหม่ ฉันรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากนั้นน่ะ และแล้วฉันก็ชวนฟิลิกซ์ไปเดท โทษที ฉันว่าเราน่าจะไม่เข้ากันน่ะหา นี่ฉันยังดีไม่พอสำหรับเขาอีกเหรอ ตอนนี้ฉันต้องลองจนกว่าจะชนะใจฟิลิกซ์ได้แล้วล่ะ ฉันเริ่มซื้อชุดใหม่แล้วก็เปลี่ยนทรงผมทุกวัน มันแพงทีเดียวค่ะ ไม่นานฉันก็ใช้เงินที่หามาได้จนหมดเลย แต่ฟิลิกซ์ก็ยังไม่ชายตามองฉันเลย จากนั้นทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลงค่ะ เย็นวันหนึ่งฉันดูวิดีโอใน YouTube แต่ก็เห็นการแสดงของนักร้องหน้าใหม่ที่ขึ้นในหน้าแนะนำ ฉันเปิดดูแล้วก็เห็นว่านั่นคือไคลี่ เธอทั้งเต้นแล้วก็ร้อง lip sync ไปตามเพลงที่ฉันเป็นคนแต่งแล้วก็อัดเองด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ฉันขายเสียงให้กับเพื่อนตัวเองอย่างนั้นเหรอ ฉันโทรหาเธอในทันทีแล้วก็สั่งให้อธิบายมา ไคลี่ไม่ปฏิเสธอะไรเลย เหมือนโดนตบหน้ากันเห็นๆเลยล่ะ ปรากฏว่าคุณลองก็คือพ่อของเธอนั่นเอง ไคลี่ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้อง แต่เธอหูเพี้ยนทำให้เธอร้องตามคีย์ที่ถูกต้องไม่ได้ แต่พ่อเธอมีเงินเยอะ และซื้อความฝันให้กับลูกสาวได้อย่างสบายๆเลย ตอนฉันได้ยินเสียงเธอ ฉันก็รู้เลยว่าฉันอยากได้เสียงของเธอ และทำให้ฝันของฉันเป็นจริงด้วย ไม่เห็นเก็ตว่าจะโกรธทำไม เพราะยังไงเธอก็ได้เงินตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ก็น่าจะบอกความจริงมาตั้งแต่แรกสิ เราทะเลาะกันแล้วก็วางสายด้วยความโกรธ ฉันเกลียดคนโกหกแล้วก็ทรยศมากๆเลย ก็ในเช้าวันถัดมา ฉันก็เลยไปที่สตูดิโอแล้วก็บอกคุณลองว่าฉันอยากยกเลิกสัญญา แต่โปรดิวเซอร์กลับยิ้มเย็นๆให้ ก็เธออ่านสัญญาแล้ว ถ้าอยากยกเลิก เธอก็ต้องคืนเงินทั้งหมดแล้วก็จ่ายค่าปรับหนึ่งแสนดอลลาร์มานะ ไม่นะ ดูเหมือนว่าพ่อแม่ฉันจะไม่ได้อ่านสัญญาที่ได้รับมาให้ถี่ถ้วนดี พวกเราดีใจกันเกินไปจะไม่ทันสังเกตเรื่องค่าปรับเลย นี่มันหายนะชัดๆ พวกเราต้องขายบ้านทิ้งเพื่อหาเงินมากขนาดนั้น ฉันทำแบบนั้นกับครอบครัวไม่ได้หรอก ก็ฉันก็เลยตกลงอัดเพลงตัวเองให้ไคลี่ต่อไป เหมือนติดแงกเลย ตอนนี้ฉันมีแต่ต้องตั้งใจทำงาน ในระหว่างที่อดีตเพื่อนของฉันได้หน้าแล้วก็ชื่อเสียงไปหมด ไม่นานเธอก็ดังมากๆเลย แฟนๆตามติดเธอไปทุกที่ และบางครั้งก็รอเธออยู่ข้างสตูดิโอด้วย ฉันต้องใส่หน้ากากเดินผ่านฝูงชน เพราะว่าจะได้ไม่มีใครสงสัยอะไร มันบ้ามากๆค่ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ วันหนึ่งฉันก็รู้ว่าฟีลิกซ์เป็นแฟนตัวยงของไคลี่ เขาฟังเพลงเธอในรถ และระหว่างเรียนด้วย เขาบอกทุกคนด้วยว่าชอบเสียงแสนไพเราะของเธอ รู้สึกเหมือนฉันฟังนางฟ้าอยู่เลยนะ โห เห็นไหมว่าทำไมฉันถึงเหมือนเป็นเจ้าหญิงเงือกน้อยเลย เอเรียลกับฉันก็เหมือนกันเยอะมาก เพราะดูนะ ไคลี่เหมือนออร์ซูล่าผู้ชั่วร้ายขโมยเสียงของฉันและเจ้าชายไปด้วย ยิ่งเวลาผ่านไปฉันก็ยิ่งหุบปากเอาไว้ลำบากขึ้นเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งฉันเห็นไคลี่ไปสัมภาษณ์สดทางรายการใน YouTube เธอขิงหนักมากจนฉันอยากจะหยุมหัวเธอเลยล่ะค่ะ นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยนะ ฉันเป็นนักร้องที่เก่งที่สุดในเมืองเลยล่ะ จากนั้นฟีลิกซ์ก็เดินเข้ามาในสตูดิโอพร้อมกับดอกไม้ช่อโต เขาคุกเข่าลงข้างนึงแล้วก็ชวนเธอไปเดท ผมหลงเสียงคุณมากเลยล่ะครับ เฮ้ย แบบนี้มันเกินไปแล้วนะ ฉันตัดสินใจว่าไม่อยากจะเป็นหุ่นเชิดให้สาวไฮโซเอาแต่ใจอย่างเธอแล้ว และหาทางทำลายอาชีพของไคลี่ด้วย โดยไม่ฉีกสัญญาตัวเอง <laughs> ได้เวลาลงมือให้หนักข้อหน่อยแล้ว ฉันเริ่มร้องเพลงหลุดคีย์ระหว่างอัดเพลงใหม่ ไม่ยากเลยล่ะค่ะ ฉันก็แค่บีบจมูกให้เสียงตัวเองบูบี้ แบบนี้ ฉันหยุดขึ้นเสียงสูง และเพลงมันก็ออกมาแย่มากๆ แต่ไคลี่กับพ่อเธอหูเพี้ยนหนักมากจนไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันหนึ่งฉันเริ่มแรปด้วยค่ะ เปิด YouTube แล้วก็มาฟังทางนี้ ไดอารี่ส่วนตัวดูแล้วสนุกดี ได้เวลาสั่งสอนไคลี่แล้วล่ะค่ะ นักวิจารณ์เพลงเริ่มเห็นว่าการร้องของไคลี่แย่ลงกว่าเดิมเยอะเลย และสับอัลบั้มใหม่ของเธอจนเละเทะ และในคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเธอโดนแฟนๆโห่ตอนที่จับได้ว่าเธอ lip sync การแรปของฉันเร็วไปสำหรับเธอ อาชีพของไคลี่ดิ่งลงเหว วันหนึ่งคุณลองเรียกฉันไปคุยอย่างจริงจัง เบียงก้า เธอทำไม่เต็มที่นะ เราเสียทั้งเงินและแฟนๆแล้ว ร้องให้ดีกว่านี้หน่อย ฮะ สัญญาบอกแค่ฉันร้องเพลง แต่ไม่ต้องเสียงดีก็ได้นี่นา ฮะ เขาทำท่าเหมือนกระทิงดุเลยล่ะค่ะ แต่เขาก็น้ำท่วมปาก รู้สึกฟินมากเลยค่ะที่ตอบโต้โปรดิวเซอร์เจ้าเล่ห์อย่างเขาได้ ไม่นานแฟนของไคลี่ก็กลายเป็น anti-fan กันหมด ฉันชนะแบบใสๆเลยค่ะ ตอนฟิลิกซ์รู้ว่าเธอหลอกทุกคนมาโดยตลอด เขาก็ผิดหวังมากๆ แล้วก็บอกเลิก คำโกหกของยายนักร้อง wannabe ย้อนมาทำร้ายเธอจนได้ วันหนึ่งเธอมาหาฉันทั้งน้ำตา แล้วก็ขอร้องให้ฉันยกโทษให้ ฉันขอโทษที่หลอกเธอนะ เรามาทิ้งกันไว้เบื้องหลังแล้วก็กลับมาคืนดีกันเถอะนะ เออ คุณอาจจะคิดว่าฉันเป็นยายโง่หัวอ่อน แต่ฉันรู้สึกสงสารเธอนะ ก็ฉันก็เลยชวนเธอเข้าบ้านมาเพื่อคุยกันดีๆ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะ ฉันเข้าห้องครัว แต่พอฉันกลับเข้ามาในห้องไคลี่ก็ไม่อยู่แล้ว เธอหนีไปพร้อมกับแล็ปท็อปของฉันยายตัวแสบเอ้ย ฉันโทรหาเธอทันทีแล้วก็ถามว่าเธอคิดจะทำอะไร เธอทำลายอาชีพฉัน แต่ฉันจะฉุดให้เธอตกลงมาด้วย ไคลี่จะลงเพลงที่ฉันอัดเอาไว้ด้วยแล็ปท็อปในเน็ต ไม่นะ ถ้าคนรู้ว่าฉันเป็นนักร้องตัวจริงขึ้นมา ฉันอาจโดนฟ้องว่าละเมิดสัญญาได้ และต้องจ่ายค่าปรับก้อนโตก็ได้น่ะ ฉันต้องหยุดเธอแล้ว ฉันวิ่งออกมาข้างนอก ฉันกังวลมากๆ จนไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองวิ่งไปไหน เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยไม่เห็นรถที่วิ่งตรงมาหาฉัน และฉันก็นิ่งอยู่กับที่เป็นรูปปั้นเลย เฉียดฉิวมากเลยล่ะค่ะ แต่แล้วก็มีคนก้าวมาข้างหน้าฉัน แล้วก็ผลักให้ฉันพ้นจากถนนด้วย ฉันล้มลงกับสนามหญ้าแล้วก็หมดสติไปชั่วขณะ แต่พอฉันได้สติ ฉันก็เห็นฟิลิกซ์ เรื่องนี้ทำให้ฉันนึกถึงฉากในทไวไลท์ที่เอ็ดเวิร์ดช่วยชีวิตเบลล่าเอาไว้เลย เบียงก้า เธอโอเคไหม เออจ้า ขอบคุณนะ ถ้าไม่ได้นายช่วยเอาไว้ ฉันหมดสตินานแค่ไหนเนี่ย ก็ประมาณสิบห้านาทีน่ะ ไม่นะ ป่านนี้ไคลี่คงเอาเพลงของฉันลงเน็ตหมดแล้วแน่ๆเลย ฉันรู้แล้วว่าฉันจบเห่แล้ว ฉันร้องไห้โฮต่อหน้าฟิลิกซ์ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรให้เสียแล้ว ก็เลยบอกเขาว่าฉันขายเสียงตัวเองเพื่อช่วยครอบครัวตัวเอง งั้นฉันก็ตกหลุมรักเสียงของเธอเองอย่างนั้นเหรอ แปลกมากเลยนะ เขาอาสาไปส่งฉันที่บ้าน ระหว่างนั่งรถเราก็ได้คุยกัน ฟิลิกซ์บอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่สมถะและก็จริงใจ เพราะงั้นเขาก็เลยเมินฉัน ตอนที่ฉันทุ่มสุดตัวเพื่อชนะใจเขา เขาไม่ชอบคนที่พยายามจะอวดหรูอวดรวย ฉันรู้สึกว่าตัวเองโง่มากเลยล่ะค่ะ เธอไม่ต้องมีเสื้อผ้าแพงๆและทรงผมสวยๆ เพื่อให้ตัวเองดูสวยหรอก แล้วก็ไม่ต้องทำเท่เพื่อให้ใครมาชอบด้วยนะ ขอบคุณนะฟิลิกซ์ พวกเราตกลงกันไว้ว่าจะเจอกันหลังเลิกเรียนบ้าง โชคไม่ดีนักที่ฉันยังอารมณ์ไม่ดี เพราะว่าเพลงของฉันเป็นไวรัลไปแล้ว ทุกคนคุยกันถึงเรื่องที่ไคลี่ใช้เสียงของคนอื่นเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ในวันถัดมาทนายของคุณลองก็มาที่บ้านเรา และบอกว่าจะฟ้องเราเพราะว่าละเมิดสัญญา เออเราไม่มีเงินมากขนาดนั้น งั้นก็ไปเจอกันในศาลนะ ไม่นะ ตอนนี้เราต้องขายบ้านแล้วก็นอนในลังกันแล้ว พ่อแม่ฉันต้องเข้าคุก และฉันต้องไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า ฉันรู้สึกเหมือนฉันติดในฝันร้ายเลย ไคลี่ก็สะใจใหญ่ แล้วก็ส่งแชทมาเย้ยหยันกันไม่หยุด แม้ว่าฉันจะไม่ได้เป็นนักร้อง พ่อกับฉันก็จะรวยขึ้นแล้ว ไร้บ้านให้สนุกนะ <laughs> เฮ้ย ฉันอยากจะเอาอะไรยัดปากเธอจริงๆ แต่ฉันรู้ว่าอันนี้ฉันผิดเอง เพราะว่าฉันโดนหลอกเอาง่ายๆ เพราะว่าฉันอยากได้เงินสบายๆ พ่อแม่กับฉันไม่มีทางเลือกนอกจากเตรียมเอาบ้านไปประกาศขายเพื่อหาเงิน แต่แล้วพ่อก็ได้รับสายจากทนายของคุณลอง เขาบอกว่ามีคนจ่ายค่าปรับให้ฉันแล้ว ฮะ เป็นไปได้ยังไงอะในตอนนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงมาจากนอกบ้าน มีกลุ่มคนกำลังตะโกนเรียกชื่อของฉันอยู่ พวกเขาก็คือแฟนคลับเก่าของไคลี่ที่มาหาฉัน เพราะว่าพวกเขารู้แล้วว่าจริงๆ ใครที่เป็นคนร้องเพลงโปรดที่ตัวเองฟัง ตอนฉันออกไปหน้าบ้าน ฉันก็ได้รับเสียงปรบมือมากมายเลย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฟิลิกซ์ก้าวออกมาจากฝูงชน เขายิ้มและอธิบายว่าเขาลงเรื่องราวของเด็กสาวที่ขายเสียงร้องเพลงเพื่อช่วยครอบครัว และมันจับใจทุกคนมากๆ เพราะอย่างนั้นแฟนๆ ก็เลยมาให้กำลังใจฉัน เดี๋ยวนะนายจัดการเรื่องของคุณลองให้อย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันขอเงินมาจากพ่อ ฉันพยายามช่วยคนเก่งๆ แล้วเธอก็ร้องเพลงเก่งที่สุดในเมืองเลย โอ้ ฟิลิกซ์ ฉันจะขอบคุณนายยังไงดีเนี่ย ร้องเพลงต่อไปสิ กลุ่มคนขอให้ฉันร้องเพลงให้ฟัง ฉันพยักหน้าแล้วก็เริ่มร้องเพลงโปรดออกมา หน้าบ้านกลายเป็นเวทีของฉัน ฉันร้องและน้ำตาแห่งความยินดีก็ไหลอาบหน้าฉัน ไม่นานหลังจากนั้น พ่อของฟิลิกซ์ก็กลายเป็นโปรดิวเซอร์ของฉัน เพราะการสนับสนุนของแฟนหนุ่มและพ่อแม่ การงานของฉันก็เลยไปได้สวย วันหนึ่งฉันเจอไคลี่ระหว่างที่เดินเล่นรอบเมือง เธอร้องเพลงในสวนสาธารณะเพื่อหาเงิน แต่เธอร้องห่วยมากจนทุกคนจ่ายเงินให้เธอหยุดร้องแทน ไคลี่เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เธอร้องไห้โฮแล้วก็บอกว่าพ่อเธอเป็นพวกต้มตุ๋นที่หลอกคนเอาไว้เยอะ คุณลองถังแตกเพราะว่ามีคดีความมากมาย ตอนนี้ครอบครัวของเธอกำลังลำบากมากๆเลย ฉันขอโทษนะ ที่ทำไม่ดีกับเธอน่ะ โอเค ฉันไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น เอาแล็ปท็อปมาคืนสิ ก็ถือว่าเจ๊ากันไป จากนั้นฉันก็ให้เงินเธอไป สองสาม ดอลลาร์แล้วก็เดินไป ฉันรู้แล้วว่าคุณใช้คนอื่นเพื่อกรุยทางไปสู่จุดสูงสุดไม่ได้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บอกมาว่าคิดยังไงกับเรื่องของฉันในคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ